จะบ้าเหรอ สั่งผลิตกล้วยไม้นะคะ สีเดียวนะคะ ทีละหมื่นต้น แล้วเธอจะไปขายยังไงให้หมดนะคะ สีเดียวเนี่ยหมื่นต้นเลยค่ะ วันนี้พี่นุชจะมาเล่าให้ฟังนะคะว่าวิธีการขายกล้วยไม้ของพี่นุชแบบไหนนะคะ พี่นุชจะสั่งผลิตนะคะ ต่อสีเนี่ยถ้าเกิดเป็นไม้ปั่นตานะพี่นุชจะสั่งผลิตทีละ หนึ่งหมื่น ต้นนะคะค่ะแล้วก็เราก็มาดูนะคะว่าการขายเนี่ยมันก็ไม่ได้เขาเรียกว่ามันไม่ได้ยากเลยนะคะพี่นุชจะเริ่มนะคะ ตั้งแต่ขนาดเลยค่ะพี่นุชขายตั้งแต่ขนาดนะคะจากไม้ขวดนะคะแบบนี้เลยนะคะแล้วก็มาเป็นไม้นิ้วนะคะหลังจากไม้นิ้วเนี่ยพอไม้ที่เขาเรียกว่าขึ้นแขวนแล้วนะคะก็จะเป็นไม้ใกล้ๆวัยรุ่นอ่ะก็คือเป็นระยะก่อนออกดอกนะคะพี่นุชก็จะขายไซส์นี้อีกรอบหนึ่งหลังจากนั้นพี่นุชก็จะขายไม้ไซส์ออกดอกค่ะแล้วหลังจากบดไซส์ออกดอกก็ยังมีเหลือนะคะไม้ที่แบบว่าต้นใหญ่ๆนะคะที่คนจะนิยมมากเลยนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเลี้ยงต้นใหญ่เนี่ยก็จะได้ราคาสูงขึ้นไปอีกนะคะค่ะแล้วทีนี้ก็มาดูนะคะช่องทางในการขายของพี่นุชอะพี่นุชเนี่ยขายนะคะออนไลน์ล้วนๆเลยนะคะไม่มีขายไม่มีเปิดหน้าร้านไม่ได้เปิดสวนนะคะอันดับแรกพี่นุชก็คือขายเองค่ะขายเองเนี่ยพี่นุชก็ส่งเองทำเองส่งเองนะคะทั่วโลกเลยนะคะถ้าเกิดใครซื้อพี่นุชพี่นุชก็ส่งนะคะค่ะแล้วก็อันที่สองพี่นุชก็จะขายผ่านผู้ส่งออกในประเทศไทยอีกนะคะซึ่ง ผู้ส่งออกต่างๆเนี่ยเขาก็จะต้องหากล้วยไม้นะคะจากสวนต่างๆนะคะที่สวยนะคะแล้วก็ดูดีแล้วก็มีคุณภาพสีแปลกใหม่ไม่ซ้ำใครนะคะเพื่อที่จะไปขายต่อนะคะไปยังต่างประเทศอีกนะคะและหลังจากนั้นพี่นุชก็ยังมีนะคะมาขายปลีกเล็กๆน้อยๆอันนี้คือเป็นความสนุกนะคะความชอบของพี่นุชเลยนะคะก็คือมาไลฟ์สดนะคะขายออนไลน์นะคะขายเป็นต้นๆเลยนะคะเพราะว่าอันนี้เขาเรียกว่าเป็นความสุขพี่นุชขายเพื่อความสนุกนะคะเป็นการแลกเปลี่ยนนะคะเกี่ยวกับเออให้น้องได้ชมนะคะว่าเอ้ยต่างประเทศเนี่ยเขานิยมแบบไหนสีแบบไหนนะคะซึ่งพี่นุชจะมีไลฟ์สดนะคะทุกวันอังคารเลยนะคะ ช่วงเวลาประมาณหกโมงครึ่งนะคะในตอนเย็นนะคะแล้วก็ถึงแค่ประมาณสองทุ่มครึ่งพี่นุชก็จะขายอยู่ช่วงนี้นะคะและแต่ว่าเป็นการแลกเปลี่ยนแล้วก็สอนให้ความรู้กับน้องๆมากกว่านะคะก็เน้นสนุกสนานนะคะค่ะเห็นไหมคะว่าช่องทางในการขายกล้วยไม้เนี่ยมันขายได้หลายขนาดหลายไซส์นะคะแล้วก็ขายได้หลายช่องทางด้วยไม่ว่าจะขายเองขายส่งต่างประเทศหรือขายส่งให้กับเพื่อนเพื่อนเรานะคะซึ่งมันก็ทำให้เรามีช่องทางการขายเยอะหมื่นต้นเนี่ยพี่นุชขายไม่นานพี่นุชก็ขายหมดแล้วนะคะค่ะและถ้าเกิดใครชอบสาระดีๆนะคะอย่าลืมนะคะกดไลค์กดติดตามเพจพี่นุช Pitchaon นะคะสอนสร้างรายได้จากงานอดิเรกนะคะหรือ add ไลน์แอดนะคะมาเป็นเพื่อนกันนะคะ Pitchaon นะคะต้องใส่แอดด้วยนะคะว่าแอด Pitchaon นะคะและพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ